ตอนที่ 29 สุสานคืนชีพ หน้าทางเข้าป่ามรณะคลาคล่ำไปด้วยผู้กล้าและผู้พ่ายแพ้ ที่นี่คือจุดตัดสินว่าใครจะเดินหน้า หรือถอยกลับไปทบทวนความเขลาด้วยราคาชีวิตอีกหนึ่งศพ เบื้องหน้าทางเข้าดันเจียนป่ามรณะจำนวนนักเล่นเลเวล 2 เพิ่มขึ้นไม่หยุด ผู้คนผลัดกันดิ่งลงไปด้านล่างเป็นสายยาวไม่รู้จบ ด้วยความที่เลเวล 2 มีมาก จึงมีผู้เล่นตั้งแผงขายของริมทางกันเกลื่อน เสียงเรียกลูกค้าดังสลับกันไปมา อุปกรณ์สามัญเลเวล 0 คุณภาพดี อย่าพลาดนะ จะลงดันเจียนต้องมีของดีเท่านั้น ของมีจำนวนจำกัด รีบมาซื้อเร็วเข้า ยา HP ขนาดเล็ก ฟื้น 90 แต้มในทันที ของจำเป็นสำหรับศึกที่คู่ควรกับคุณ God of Domain เปิดให้เล่นมาเกิน 10 ชั่วโมงแล้ว เหล่าผู้เล่นเลเวล 2 ต่างสะสมไอเทมไว้ไม่น้อย หลายคนจึงเอาของที่ไม่ใช้มาปล่อย เปลี่ยนเป็นสิ่งที่ต้องการ ส่งผลให้ย่านหน้าป่ามรณะ ค้าขายคึกคักเป็นพิเศษ แม้จำนวนคนหน้าดันเจียนจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่จำนวนปาร์ตี้ที่ยอมลงไปกลับลดลงเรื่อยๆ เช่นกัน เหลือเพียงปาร์ตี้ที่ยังไม่รู้ เท่านั้นที่ดิ่งลงไป พอถูกป่ามรณะอบรมสั่งสอนอย่างจริงจังสักรอบ สายตาพวกเขาเริ่มมองโลกใหม่ สิ่งที่เคยมั่นใจกลับกลายเป็นความไร้เดียงสา จึงยืนรออยู่หน้าดันเจียนอย่างว่าง่าย สนทนาชีวิตกับปาร์ตี้อื่นๆ เฝ้ามองปาร์ตี้หน้าใหม่ก้าวลงไปด้วยรอยยิ้มแบบคนผ่านโลก พวกเขาร่วมสืบข่าว รวบรวมรายงานและแลกเปลี่ยนวิธีพิชิตดันเจียน กับบรรดาทีมมีประสบการณ์ กลยุทธ์จึงถูกขัดเกลาไปพร้อมกัน คลื่นแล้วคลื่นเล่าที่ดิ่งลงไป แล้วตายกลับออกมาทำให้ป่ามรณะ กลายเป็นบาดแผลกลางใจของผู้เล่นทั้งเมืองใบแดง ทุกคนที่เคยลงไปมีความรู้สึกเพียงอย่างเดียวต่อดันเจียนนี้ มันน่าสะพรึงกลัวยิ่งนัก ณสุสานคืนชีพของป่ามรณะ แสงสีขาวหกสายวาบขึ้น ก่อนที่ร่างทั้งหกจะค่อยๆ ปรากฏตัว ไม่มีทางพิชิตดันเจียนนี้ได้หรอก ทวินเนลสตาร์ขอปรับไปทำ quest แล้วนะ เจ้าเยื่อหรูบ่นอุบอิบทันทีที่ฝืน ชายเสื้อสั่นสวายตามแรงหายใจที่ถี่ขึ้น ความน่ารักเวลาเธอโกรธ ดึงสายตาชายหนุ่มไปรอบทิศ เชยเชยส่ายหน้า พูดพลางครบคิดว่า กำไรที่เราได้จากในป่ามรณะ ถือว่าคุ้ม จึงยังทิ้งง่าย ๆ ไม่ได้ ปัญหาคือพื้นที่ป่าใหญ่เกินไป แถมมีทางย่อยแตกแขนงมาก ถ้าไม่มีแผนที่ก็หลงทางง่าย ข้าคิดว่าท่ามกลางทางจำนวนมาก ต้องมีไม่กี่เส้นที่พาไปหาบอส ส่วนทางที่เหลือเป็นกับดักหลอกให้เราสับสน นั่นแหละเหตุผลที่เราถูกกระต่ายราตรี ดักซุ่มตลอด ยิ่งสู้ก็ยิ่งโผล่มากขึ้น ตอนนี้เราควรสืบข้อมูลแล้วลองทำแผนที่ของป่ามรณะกัน ทุกคนฟังแล้วเห็นพ้อง โดยเฉพาะเรื่องที่พอเดินลึกเข้าไป กระต่ายราตรีก็ยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆ สุดท้ายจำนวนทวมทักจนแบกไม่ไหว จึงต้องตายกลับออกมา หากได้เส้นทางที่ถูก ป่านนี้อาจพิชิตดันเจียนไปแล้ว เจ้าเย่อหรูพยักหน้ารับจำนนต่อเหตุผล ในปาร์ตี้นี้เชยเชยคือผู้นำและการคาดคะเนของนางแม่นยำเสมอ ว่าดังนั้นเฉยเฉยและเจ้าเยี่ยหรู จึงตะโกนประกาศขอแลกข้อมูลเกี่ยวกับป่ามรณะ ต้องยอมรับผลสะเทือนจากสองนางงามนั้นรุนแรงเกินคาด บรรยากาศหน้าดันเจียนเดือดพล่านทันที ผู้เล่นหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสาย ต่างอยากคว้าช่องสนทนากับเทพธิดา เพื่อว่าหากถูกชะตา ชีวิตอาจสุขล้นในภายภาคหน้า ขณะเดียวกันในโหมดนรกของป่ามรณะ ท้องฟ้าภายในดันเจียน พลบค่ำฝูงนกนับพันพุ่ยพุ่งขึ้นสู่ฟ้า ทิ้งป่าให้เงียบราวสุสาน มนุษย์หมาป่าเฟลต์หาใช่ monster ธรรมดา มันคือผู้สังหารที่เคยสังหารหมู่นับไม่ถ้วนในเมืองใบแดง จนเมืองเกือบจะกลายเป็นเมืองแห่งความตาย อาณาจักรสตาร์มูนโกรธแค้นถึงขั้นส่งกองทัพล้อมปราบ ท้ายที่สุดมันถูกจอมดาบผู้ยิ่งใหญ่ฮิลตันทำบาดเจ็บสาหัส แล้วหนีเข้าป่ามรณะเพื่อเยียวยาแผล เหตุนี้เอง ดันเจียนป่ามรณะจึงถือกำเนิด ในโหมดนรกเฟลต์มี 3 skill เด็ด skill แรกคือ Death Stare หรือจ้องตาย ศัตรูที่ถูกมันจ้อง ความเร็วโจมตีและเคลื่อนที่จะถูกลดลงอย่างรุนแรง หากจิตใจอ่อนแออาจถึงขั้นขยับตัวไม่ได้ เวลานี้มีเพียงชีเฟิงที่มีคล่องแคล่วเลเวล 30 ซึ่งพอมีต้านทานต่อจ้องตาย ส่วนคนอื่นอืดช้าลงครึ่งหนึ่ง แทบทำอะไรไม่ได้เลย นั่นเป็นเหตุให้ชีเฟิงต้องคุมเฟลต์อยู่คนเดียว ขณะที่ Drowsy Slot คอย heal เขาอยู่อย่างไม่หยุดมือ แม้กระทั่งสล็อตความเร็วร่ายก็ช้าลงครึ่งหนึ่งแล้ว ส่วนสายประชิดที่เหลือเข้าไปช่วยไม่ได้ ไม่ใช่ไม่อยากช่วย แต่พวกเขาตอบสนองไม่ทัน ความเร็วกรงเล็บของเฟลต์ราวกับได้สู้กับจอมยุทธในตำนานกึ่งนุ่นมน คนธรรมดาแทรกไม่เข้า หากพุ่งเข้าไปตอนนี้มีแต่จะก่อปัญหา จึงทำได้เพียงยืนเฝ้าดูอยู่เคียงข้าง เวลานี้มีเพียงสายเวทระยะไกลที่ยิงเข้าไป แต่ damage น้อยจนน่าหายใจ แม้แต่แบล็กกี้ก็ยังทำได้เพียงไมนัส 24 ต่อดอกเท่านั้น โลนลี่ขัดเสียงคำราม ชีเฟิงตะโกนทันทีที่เห็นเฟลต์สูดลมหายใจผิดนามธาตุโลนลี่สโตเตรียมพร้อมมานานแล้ว เขาพุ่งชาร์จเข้าไปปะทะเฟลต์ เฟลต์อยู่ในภาวะมึนงง1วินาที แล้วโลนลี่สโนก็ผละถอยทันที ชีเฟิงฉวยจังหวะราวโยดดาบฟ้าแลบ Thundering Flash Double Chop Chop ไล่ฟันกระหน่ำลงที่อกเฟลต์ก่อนมันจะคืนสติถึงขั้นหายใจเต็มปอด เลือดพุ่งกระอักในพริบตา damage รวมไมนัส 500 ตัวเลขทะลักพรึบพรับ เลือดของเฟลต์ร่วงหวบลงมาเหลือ 78%ในพริบตาทุกคนอ้าปากค้างกับพลังอันน่าสะพรึงของชีเฟิง มีแต่คำเดียวผุดขึ้นในใจ เทพ พวกเขายิ่งทึ่งกับสายตาอ่านทางของเขาที่สามารถจับจุดอ่อนบนร่างเฟลต์ได้คมกริบ ความเชื่อมั่นที่มีต่อชีเฟิงทวีขึ้นอีกขั้น แต่ชีเฟิงก็ไม่พลื้มเสียทีเดียว เพราะการขัดเสียงคำรามแห่งนรก แล้วรอดล้างปาร์ตี้มาได้ ย่อมมีผลย้อนกลับ เฟลต์คายเลือดแล้วกลับสดชื่นขึ้นราวกับสติแจ่มพลัน มันสะบัดคอมองหาชีเฟิงกรงเล็บเหล็กง้างฟาดด้วยความเร็วที่ยิ่งกว่าก่อน จนท้องฟ้าเต็มไปด้วยเงากรงเล็บซ้อนทับ แต่ชีเฟิงไม่ใช่เหยื่ออ่อนแอ มันเปิดใช้ทักษะลึกลับทั้ง 3 STR AGI และ END ตั้งแต่วินาทีนี้สภาพร่างกายของเขาก็ไม่ใช่ผู้เล่นธรรมดาอีกต่อไป หากแต่ก้าวสู่สภาวะเหนือสามัญหรือ extraordinary state นี่คือไพ่ตายที่ทำให้เขากล้าเหยียบป่ามรณะ เมื่อเปิดใช้เมื่อใด เขาก็ทำสิ่งที่คนธรรมดาทำไม่ได้ ท่ามกลางเงากรงเล็บพร่าพราย ชีเฟิงยังคงปลอดภัยราวกำลังไรรำใต้เงาที่ซ้อนทับ เขาใช้ดาบปัดรับเฉพาะคมที่หลบไม่ได้ นี่คือพลังของสภาวะเหนือสามัญ ประสาทสัมผัสทั้ง 5 ไวขึ้นอย่างผิดมนุษย์ สมองโฟกัส การประมวลผลถึงขีดสุด เขาสามารถใช้ร่างกายได้เต็มศักยภาพ หากเป็นผู้เล่นทั่วไป ต่อให้ใจถึงร่างทนก็แบกรับไม่ไหว ทั้งร่างกายและจิตใจจะหมดแรงในไม่กี่วินาที ถ้าไม่เคยฝึกมาก่อน กรงเล็บกับคมดาบไขว้ฟันจนประกายสว่างวาบวับ สองฝ่ายเลือดไหลลดลงพร้อมกัน โชคดีที่มีฮิวของเราซี่สล็อตไล่ประคองจังหวะ ชวนให้ชีเฟิงยืนได้ต่อ จากนั้นภายใต้คำสั่งของชีเฟิงโลลี่สโนคอยขัดเสียงคำรามแห่งนรก เป็นระยะโคล่ากระโดดเข้ากั้นเมื่อชีเฟิงเสี่ยงอันตราย และแบล็กกี้ใช้ Evil Whip แสมานยงรั้งการเคลื่อนที่ของเฟลต์เลือดของเฟลต์จึงค่อยๆ ลดลง 70% 60% 30%ทั้งหมดยืนเข้าแถวเส้นตรงเผชิญหน้าบอส เร็ว ชีเฟิงตะโกนทันทีที่เห็นเลือดเฟลต์เข้า 30%เมื่อเลือดแตะ 30%เฟลต์จะเข้าสู่ช่วงที่น่ากลัวที่สุด เวลานี้ขัดเสียงคำรามแห่งนรกไม่ได้อีกแล้ว มีทางเดียว คือรับหน้า ทุกคนไม่ลังเล รู้ดีว่าบอสกำลังคลั่ง จึงจัดรูปขบวนเส้นตรงเผชิญหน้า เว้นระยะห่างจากเฟลต์30 หลา ทันทีที่เลือดเฟลต์แตะ 30%ขนทั้งตัวเปลี่ยนเป็นขาวโพลนในชั่วแล่น เลือดสองสายไหลออกจากดวงตา อกพองบวมเหมือนคางคกกำลังสูดลมเต็มปอด ชีเฟิงเปิดสกิล Gravity Liberation พุ่งเฉือนอากาศขึ้นหน้า เร็วกว่าทุกคน โคล่าใช้พรคุ้มครองกับข้า ชีเฟิงตะโกนสั่ง Protection Blessing ลด damage ที่สมาชิกปาร์ตี้รับ 50%นาน 6 วินาที สกิลกอบกู้ชีวิต cooldown 5 นาที และช่วงนี้แหละที่เหมาะกับการใช้ที่สุด Protection Blessing ของ Guardian Knight กับ Shield Wall ของ Shield Warrior สองสกิลนี้มีอัตรา drop สูงในโหมดนรกของป่ามรณะ ก่อนหน้านี้เหตุที่ชิเฟิงเสียเวลาจัดการกระต่ายราตรีบางกลุ่มที่ไม่จำเป็น ก็เพื่อให้ได้สกิลพรคุ้มครองนี้แหละ